สวยไหม <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่า ดูข้างล่างได้ เออเออเออดูข้างบน ดูข้างล่าง โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมจะติด Free Fire หน่อยเพราะว่าผมทำภารกิจอยู่นะครับ <laughs> เออ นะครับ นั่นก็คือวันนี้ผมได้อันนี้มาละ นี่นี่ผู้ชมเห็นเปล่าผู้ชมเห็นเปล่า นี่นี่ร่มลายใหม่ โอ้โห สวยแน่นอน สีม่วง จะไปลองไงน้องๆ ไปกันป่ะพร้อมแล้วก็ไปกันเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยง นักโดดตัวยง มีมีคนไหมเนี่ย โอ้โห กูว่าไม่ไม่ work อะเอ้ย มีคนนะอาจจะอาจจะแดนชำระล้างเอ้ยชำระบาปไม่ใช่ชำระล้างโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้ผมไปเล่นมาคนเดียวไอ้ที่แบบไม่ได้ถ่ายทุกคนดูคือผมไปเจอเมืองพีคไงอันนี้มาก็ไม่เจออีกแกโอ้โหเป็นเมืองงี้แกอ่าบาซิเลียแล้วกันวันนี้ลงเดี๋ยวจะลงทุ่งหญ้าดีวะบาซิเลียดีกว่าใกล้ๆกับสะพานลงโกดังใหญ่เลยนั่นแหละตรงนั้นแหละที่ผมจะลงอ่ะเออน้องๆอ้าวไม่ได้ดูร่มเนี่ยเมื่อกี้เรียบร้อยอดดูไอ้ไงเนี่ยร่มร่มสวยไหม <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่า ดูข้างล่างได้ เออเออเออดูข้างบน ดูข้างล่าง ดู อ่ะ โกดังกูอยู่ไหนอะไม่ได้ลงโกดังสรุป <laughs> เอาแล้วมีแต่อาวุธ เฮ้ย มีอะไรวะ มันเรียกว่าปืน อ่า ปืนฉีดยุงนะครับ <laughs> ไม่ได้ปืนฉีดยุงมาอีกแล้วนะครับ น้องๆ อาจจะงงว่าปืนฉีดยุงคืออะไร มันหน้าตามันจะคล้ายๆ อ่า ปืนที่ไว้ อ่า ฉีดยุงนะครับ ของสมัย อ่า สมัยก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แรงแรง ของแรงของแรงเฮ้ยมันหนีไปแล้ว มาโทมาทำอะไรตรงนี้ละบาเตอร์จริงๆเลยคุณเนี่ยเออโหขออนุญาตนะครับอืมชักปืนก่อน reload reload ยิงอะไรแถวนี้เหรอไอ้น้องเอ้ยไม่เห็นกูหรือไงเอาไปซะแล้วกำลังนัวกำลังนัวขอลบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันมีคนทักไอ้นี่มามาแล้วผมกลับมาแล้วโอ้โหแม่งหมดทักไลน์ไงหมดแต่อ้าวชิบหายแล้วผมขังตัวเองเหรอ <coughs> อ่าฮะ <coughs> โอ้ยกระกระสุนหมดเลยไงวะเฮ้ยโอ้ โอ้โหพยายามจะยิงกูอยู่นั่นนะมึงอะ ตรงนี้นัวจัดเลยว่ะทุกคน ตรงนี้นัวดีว่ะรถรถนัวรถนัวตรงนี้ โอ้โห แม่งเอาชักกระสุน แล้วยิงอะไรล่ะหนุ่ม ตาวิเศษเห็นนะตาวิเศษเห็นนะ รู้ยังว่าแถวนี้ใครคุมไหมน้อง ขออนุญาต ขออนุญาต เอ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ <laughs> ไม่ชอบเลยตอนนี้มันวิ่งกันอะพอวิ่งว่ามันไม่ค่อยโดนเลยครับผู้ชม เออช่างแม่งครับผมยิงเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ <coughs> เฮ้ย เอ้ย <coughs> เมื่อกี้มัวแต่ก้มดูแชทเลย เมืองนี้ที่ผมมาเล่นกับเพื่อนบอกว่าวะถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหมเออ ใช่ใช่ที่เจอตัวตึงนะครับ ไม่ได้เจอตัวตึงหรอกผมเล่นกากเองนี่แหละ ต้องวิ่งหนีไปแกะ อะไรวะ เออ เฮ้ย สเรอ เราอยู่ข้างหลังเลย <coughs> เฮ้ย ตัวนั่นเปล่าวะไอตัวที่ผมเคยใช้อะที่ผมมีแบบจากจาก ไอ ดี ไอ ดี แรกผมอะ ไอ ดี หลักอะไอตัวที่วิ่งเร็วๆอะชื่อตัวอะไรวะ ได้บัฟมาละวิ่งเร็ว อยากเอามาใช้เหมือนกันนะไอตัวนั้นอะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ผมยึดไปได้อะไรวะได้ละ อี พี เต็มนี่แหละได้เกาะขออนุญาตนะครับไอนิดหน่อยนะครับอัดมาสองคลิปแล้วเมื่อกี้เห็นรถรถดีกว่าเนาะเอาไปป่วนๆดีกว่าน้องๆได้ร่มใหม่ภารกิจรายวันไงทุกคนไปทำกันนะครับที่สมัครใหม่นะคนที่มาเล่นใหม่เพราะว่าพี่เล่นก็ลองดูเลยได้ ไปดีกว่าน้องๆนี่มันจะเสียเวลาเกินไปแล้ว เราจะไปสะพานกันนะครับ โว้วโว้วโว้ว ขับชิวๆกินลม อาจจะเข้าไปลึกหน่อยนะครับ เพราะตรงนี้ยังไม่มีคนนะครับ จริงๆดักขอบวงก็ได้นะ ถ้าอยากจะดักอะ ผมว่าผม คุณผู้ชมว่าดักขอบวงเนี่ย work ป่ะ เอ้ยไม่ไม่มีใครเลยนี่หว่า ไปดีกว่าวะ แล้วอันนี้มันเปิดได้ป่ะ อ๋อผมไม่มีกุญแจ ไป ไม่มีก็ไป โอ้โห สบายสบาย ผมขับรถเล่นเลยแล้วกันนะงั้นอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมคนมันเงียบจังวะ ตอนนี้ผมพยายามกวาดตามองก็ไม่เห็น ไม่ ไม่เจอคนนะ อาจจะฟาร์มได้เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้
ขอของหน่อย
ที่ของหมดเหรอวะ ที่ซ่อมกรอบผมไม่ได้เอามาเลย อุ้ย ตกใจหมด จะหนีไปไหนแล้ววะ ปิดฉากไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเพื่อนมาชุบ ไปไหน โอเค ยิงตูด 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 บ้า ว้า <laughs> ตาย ไอ้หนุ่ม วงนั้นไปข้างหลังเฉย ไป ข้างหลังก็ข้างหลังดิ แต่แถวนี้อาจจะเจอคนนะ ลองดู โอ้ อัพวิวสามแล้วอ่ะ เฮ้ย ยังไง คน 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 เฮ้ย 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 โอ้โห ยิง ยิง ยิงอะไรวะเนี่ยกู <coughs> กลับไปซ้ำก่อน เอ้า มันอยู่ไหนวะ อ้าย ยิงอะไรวะ ไอ้หนุ่ม เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มากันเป็นแผงเลยนี่หว่าเมื่อกี้ เฮ้ย คนมันเยอะจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีคนยืนส่อง ส่องละจ้า โบงเข้าไปเด้ ขึ้นแม่งเลย ไป นี่จะมารีวิวร่มไม่ได้รีวิวร่มนะ น้องๆ วันนี้เล่นภารกิจรายวัน เฮ้ย บ้า <coughs> ตามหาคน ตามหาคนครับ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมเพลินเพลินเพลินไปหน่อย เพลินไปหน่อย กระสุนจะหมดละ เสียงแบบนั้นเมื่อกี้คือปืนที่เราต้องการกระสุนใช่หรือไม่ เอาจบแล้วนึกว่า Silver สามแล้ว ใกล้จะปิด ใกล้จะปิดแล้วอ๋อนี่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 ไงนะสวยป่ะ พอได้อยู่ผมว่านะ เออ เฮ้ย อันนี้ผมยังไม่ได้เซ็กนี่เวลา เวลา เวลาแบบว่าเปลี่ยนศพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เวล อัพเวลก็ได้แล้วอันนั้นนะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับ เออ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละ สวัสดีครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ สามพัน sub ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมนะ เออ หวังว่าผมจะไปถึงหมื่น sub หรือ ห้าพัน sub อะไรเงี้ยให้เร็วที่สุดนะครับ โอเค ขอขอบคุณ อย่าลืมกด sub เยอะๆนะครับ และกดไลค์ด้วย บ๊ายบาย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's